สวัสดีค่ะ คนนี้นี่เองแฟนเก่าที่หมอปลาพูดถึงเผยแตงโมนิดายังวนเวียนเข้าฝัน กลายเป็นประเด็นร้อนรับปีใหม่เมื่อหมอปลามือปราบสัมภเวสี ออกมาเปิดเผยในรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม หกแปด ว่าวิญญาณของแตงโมนิดา ดาราสาวผู้ล่วงลับยังไม่ไปเกิดใหม่ และยังคงวนเวียนอยู่ โดยล่าสุดมีนิกคุณาทิพย์อดีตแฟนหนุ่มของแตงโม เข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องที่แฟนสาวคนปัจจุบันของเขาถูกแตงโมเข้าฝันบ่อยครั้ง หมอปลาเล่าว่าเขาได้พบกับนิกคุณาทิพย์และแฟนสาวคนใหม่ในกองถ่ายภาพยนตร์ของพจน์อานนท์ โดยทั้งคู่เข้ามาปรึกษาว่าควรทำอย่างไร เพราะแฟนสาวของนิกถูกแตงโมเข้าฝันบ่อยครั้ง ชวนไปนั่นไปนี่รวมถึงอยากให้นิกไปงานไว้อาลัย หมอปลาระบุว่าสาเหตุที่วิญญาณของแตงโมยังวนเวียนอยู่น่าจะเป็นเพราะเธอเสียชีวิตในลักษณะตายโหง และไม่มีการเชิญวิญญาณออกจากสถานที่เกิดเหตุอย่างถูกต้อง หมอปลาแนะนำให้ทั้งคู่นำภาพของแตงโมในขนาด เอ สี่ มาเพื่อใช้ในการทำพิธีสื่อสารกับวิญญาณ แต่ในขณะนั้นทั้งคู่ไม่ได้เตรียมภาพมา จึงยังไม่ได้เริ่มต้นพิธีการ หมอปลายังเผยอีกว่าหากได้ทำพิธีจริง เขาอยากจะถามที่หลายคนสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของแตงโมเช่นกัน แตงโมเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือฆาตกรรม หากเป็นฆาตกรรมใครคือผู้ที่ลงมือทำ ขอบคุณที่นี่ ดอท คอม ค่ะ